ไม่เอาเดี๋ยวนะเขาตัก
ได้น้ำไม่ได้หรอ
พี่ทำไมเขาฉีดเหรอเขาทำยังไงดีอะ จะทำไปไหนไม่ฉีด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปกป้องใจเย็นใจเย็นจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนใจเย็นเย็น
จับได้ตัวนึง
ปกป้องทำท่าอะไร
สาหร่ายทะเลเต็มเลยครับ จะเรียกลงน้ำก่อน ลงน้ำได้เต็มที่โอเคเอาลงน้ำก่อน
โอ้ย ป้องนี่ไปไกลกว่าเขาเลยนะเราเนี่ยตัวกระจิ๊ดฮะคุณปกป้องทำท่าอะไรของคุณ ฮะปกป้องทำท่าอะไรครับเอ้าแม่เดินมาเดินไปอีกอ่ะ วันนี้วันนี้ใครจะกินน้ำทะเล ปกป้องกินน้ำทะเลหรือยังคะลูก กินแล้วเหรอคะกินแล้ว นี่นะกูไม่เคยกลัวอะไรสักอย่าง แม่ก็กลัวหนูจะจมจังเลยลูกลึกไป